RF Admiral Isakov เนี่ยเป็นหนึ่งในเรือประจันบานที่เก่งที่สุดในเกมนั่นเองครับอาวุธพี่แกเนี่ยมาเพียบพร้อมแล้วก็ครบครันมากที่สุดเลยนั่นเองนะครับ ยิงเข้าไปแล้วโดน ระเบิดระเบิดระเบิด280มิลยิงเข้าไปไงบูลลี่เลยบูลลี่เลยทำอะไรเมื่อกี้ฮะ ผมเอาตัวเข้าไปแทงเลยนะกลัวมันไม่มันไงกลัวเกมมันไม่มันฮะ <coughs> Test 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 ไหนเสียงหายเจ็บคอหรือยังเอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Modern Warship PC กันอีกเช่นเคยนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับหลังจากที่ผ่านเทศกาลวันคริสต์มาสมาแล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็กำลังจะเข้าสู่ช่วงปีใหม่แล้วนั่นเองนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจด้วยนั่นเองนะครับก็สำหรับในปีใหม่นี้นะครับต้องขอบอกทุกคนไปก่อนเลยนะครับว่าขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมที่ติดตามกันมาตั้งแต่แรกเลยนั่นเองครับก็คือย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 3 เดือนที่แล้วนะครับผมที่ผมเพิ่งจะกลับมาทำช่อง Sankin Strike ใหม่ๆเลยนั่นเองครับแล้วก็เริ่มได้ทำModern Warship ใน PC เป็นคลิปแรกเลยนั่นเองครับในช่วงเดือนตุลาไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมย้อนไปเมื่อ 3 เดือนที่แล้วนะครับผมก็ได้มีการติดตามช่อง Sankin Strike เนี่ยมาเยอะพอสมควรเลยนะครับผมจาก 2,400 นะครับผมขึ้นมา 3,800 แล้วตอนนี้นะครับผมบอกเลยว่า Subscribe เนี่ยเยอะมากๆเลยนั่นเองครับกด Subscribe กันเยอะขนาดนี้เนี่ยไม่ขอบคุณก็ไม่รู้จะพูดว่าอะไรแล้วนั่นเองครับพอดีว่าขึ้นมาแบบหลักพันน่ะในเวลาอันสั้นนิดเดียวนั่นเองนะครับแล้วก็ผลตอบรับของแต่ละคลิปเนี่ยถือว่าสูงมากๆเลยนะครับถ้าคุณย้อนกลับไปดูค่าเฉลี่ยของคลิปแบบแต่ละคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมที่อาจจะน้อยกว่านี้สักหน่อยนั่นเองครับแล้วก็มาเทียบกับ Modern Warship เนี่ยที่ผลตอบรับอย่างมันดีมากๆเลยแล้วก็ทุกคนเนี่ยต่างมาให้การสนับสนุนนะครับทั้งในคลิปปกติแล้วก็ทั้งใน live stream นะครับรวมถึง donate เนี่ยมีจำนวนมากๆเลยนั่นเองครับซึ่งผมเกรงใจมากๆนะครับเวลาที่ทุกคนเนี่ย donate ผ่าน live stream หรือว่าแม้กระทั่งเป็น Super Chat หรือว่า Super Thanks ก็ตามนั่นเองครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับที่ยังสนับสนุนช่อง Sankin Strike อยู่สัญญากับทุกคนเลยนะครับผมว่าผมจะทำคอนเทนต์แบบคุณภาพอัดแน่นแบบนี้ตลอดไปนั่นเองนะครับผมจนกว่า แรงที่ผมจะทำเนี่ยมันหมดลงนั่นเองนะครับฉะนั้นเลยอย่าลืมสนับสนุนกันยาวๆนะครับผมเราจะเดินทางกันไปอีกไกลอย่างแน่นอนนะครับผมไม่สิ้นสุดกันแค่ 4,000 sub แน่นอนเป้าหมายถัดไปของปีหน้าเนี่ยเราจะเดินทางไปถึง 8,000 sub นั่นเองนะครับผมยังไงก็ฝากทุกคนนะครับผมใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับผมหรือว่าหลงเข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็ฝากรบกวนกด Subscribe กันด้วยเช่นกันครับเช่นกันนะครับว่าถ้าใครอยากติดตามข้อมูลอะไรข่าวสารอะไรต่างๆนะครับผมสามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับพอดีว่าคลิปทุกคลิปนะครับผมคุณภาพเท่ากันแล้วก็ตั้งใจทำอย่างที่สุดนะครับผมแล้วก็นอกจากความสนุกแล้วเนี่ยยังมีข้อมูลต่างๆทางประวัติศาสตร์แล้วก็ทางเทคนิคให้ทุกคนรับชมกันด้วยนั่นเองนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมสุขสันต์วันปีใหม่นะครับและก่อนที่จะขึ้นปีใหม่นะครับผมเดี๋ยวเรามาอัดคลิปแบบ gameplay มันๆดีกว่านะครับผมไม่ต้องลงลึกข้อมูลอะไรมากนะครับผมเล่นแค่เล่นเอาสนุกก็พอนะครับผมแล้วก็ปลดปล่อยสมองให้โล่งนะครับผมแล้วก็ดู gameplay มันๆอะไรทำนองเนี้ยเนาะกับเกม Modern Warship นะครับส่งท้ายปีนั่นเองนะครับผมและสำหรับในวันนี้นะครับผมก็อย่างที่บอกไปว่าเดี๋ยวเราจะมาอัดคลิป gameplay มันๆกันนั่นเองครับและเรือที่ผมจะเอามาเล่นในวันนี้นะครับไม่ใช่ลำไหนนั่นเองครับเป็นเรือ Battleship จากรัสเซียนะครับผมที่เป็นของรัสเซียลำล่าสุดมั้งที่เข้ามาในเกมนะครับผมเป็น RF Admiral Isakov นั่นเองนะครับผมก็ลำนี้เนี่ยเข้ามาประมาณ 2 เดือนที่แล้วนั่นเองครับแล้วก็หลายๆคนเนี่ยน่าจะบอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่า RF Admiral Isakov เนี่ยเป็นหนึ่งในเรือประจันบานที่เก่งที่สุดในเกมนั่นเองครับไม่ได้หมายความว่ามันเก่งที่สุดนะครับแต่ว่าเป็นหนึ่งในจำพวกที่เก่งที่สุดนั่นเองนะครับถึงแม้ว่าปืนพี่แกเนี่ยไม่ได้แรงที่สุดนะครับ damage เบามากนะปืนคือเบามากนะครับยิงสูงสุดได้แค่ประมาณ 70,070 เท่านั้นเองแต่ว่าอาวุธพี่แกเนี่ยมาเพียบพร้อมแล้วก็ครบครันมากที่สุดเลยนั่นเองนะครับมีลบได้หมดเลยนะครับลบเรือด้วยกันได้ลบเครื่องบินได้ลบเรือดำน้ำก็ได้นั่นเองครับฉะนั้นเลยอิซาคอฟเนี่ยถือว่าเป็นเรือประจันบานที่อเนกประสงค์สุดๆเลยนั่นเองครับและวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นพี่แกกันนะครับว่าอิซาคอฟใน patch ปัจจุบันในเดือนส่งท้ายปีนะครับผมมันยังอยู่รอดใน gameplay ปัจจุบันหรือเปล่านั่นเองครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่า gameplay วันนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับแนะนำว่าให้ทุกคนกด subscribe กันก่อนเลยดีกว่านะครับแล้วก็มาดูเซตกันเลยดีกว่านะว่าเราติดเซตอะไรไปนั่นเองครับบอกให้เลยก็ได้อิซาคอฟในรอบนี้นะครับผมติดเป็นสายสแปมแบบ real spam เลยนะครับผมแบบ truly spam อ่ะยังไงก็สแปมแน่ๆนะครับผมยังไงล่ะเหรอมาดูกันครับอย่างแรกนะครับ missile ของอิซาคอฟเนี่ยให้มาทั้งหมด 4 ลูกนั่นเองครับแล้วก็แยกออกเป็น 2-2 ซึ่งตัวแรกล็อกมานั่นเองครับตัวนี้ก็สามารถสแปมได้เหมือนกัน reload อยู่ที่ 6.3 วินะครับผมยิงเร็วมากนะครับแต่ว่า damage เนี่ยก็แรงเอาเรื่องนะครับผมแต่ว่าเรื่องของการทำ damage ผมคิดว่าน่าจะยังไม่ดีอันเท่ากับอันต่อไปนั่นเองครับอันนี้เป็นจุดเด่นของเรานะครับผมแอดมาค่านั่นเองตัวนี้เนี่ยติดออกไปได้2นะครับผมแล้วก็เวลายิงออกไปเนี่ยแอดมาค่ายิงออกไป 1 ครั้งนะครับจะยิงออกไปคูณ 2 นั่นเองแสดงว่าแอดมาค่าเนี่ยมันจะยิงออกไปทีละ 4 เลยนั่นเองครับประกอบกับการ reload แค่ 6.3 วินาทีนะครับผมทำให้ แอดมาค่าเนี่ยเป็น missile ที่สาย truly spam ที่สุดเลยนั่นเองครับยิงออกไปแบบ6วิ4 6วิ4 6วิ4อะไรทำนองนี้นะครับประกอบกับ damage มันก็ไม่ได้แรงมากนะครับแต่ว่าถ้าเราสแปมไปเยอะๆเนี่ยก็เจ็บหนักอยู่เหมือนกันนะครับผม missile อันต่อมานะครับอยู่ในช่อง grenade launcher นั่นเองครับ RPK-1 วิกนั่นเองนะครับผมตัวนี้เนี่ยสามารถติดไปได้ 3 แท่นยิงเลยนั่นเองครับสำหรับตัวอิซาคอฟนี้บอกได้เลยว่าเยอะมากๆแล้วก็ยิงออกไปคูณ 2 เหมือนกันนะครับถึงแม้ว่า reload จะช้ากว่าเจ้าตัวแอดมาค่ากับ P1000 นะครับอยู่ที่ 10.15 วินาทีนะครับผมแต่ว่าถ้าเราเล่นสายสแปมนะครับผมมันยิงออกไปคูณ2ไงคูณ2ไปเท่าไหร่6ใช่ไหม6 7 8 9 10 11 12คือยิงออกไปทีเดียวเนี่ย missile 12 ลูกนะครับผมบอกเลยว่าเรือศัตรูเนี่ยมันต้องมีรำคาญกันบ้างอันต่อมานะครับตัวนี้หลายๆคนแนะนำผมมามากๆเลยนั่นเองครับกับตอร์ปิโดนะเมื่อก่อนผมใช้เป็นตัว Spearfish ครับตัวนี้นะซึ่ง damage มันแรงครับผมแต่ว่ามันโหลดช้าแล้วก็เคลื่อนที่ช้ามากนะครับผมเคลื่อนที่อยู่ที่ 108.9 เท่านั้นนะครับผมแต่ว่าถ้าติดเป็น Black Shark นะครับมันก็จะได้ความเร็วที่เพิ่มขึ้นมานะครับผมแล้วก็ยิงออกไปคูณ 2 อีกแล้วนะครับผมติดออกมาให้ 2 ช่องคูณ 2 เป็น 4 damage อยู่ที่ 18,000 คูณ 4 นี่เท่าไหร่เนี่ยเป็นแสนมั้งเนี่ยไม่น่าถึงเวอร์เวอร์เวอร์ประมาณ 6-7 หมื่นประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าสแปมมากๆเลยเวลาเราเจอกับเรือดำน้ำเนี่ยเราโหลดเร็วไงเราก็ยัดยัดยัดเลยละกันอะไรทำนองนี้นั่นเองครับ Defense X นะครับผมเป็นเฮลิคอปเตอร์ตัวหนึ่งที่ดีมากๆนะครับผมแล้วก็ได้มาจากกิจกรรมด้วยซึ่งตัวนี้นะครับมีดีตรงที่ว่ามันมีตอร์ปิโดให้ ซึ่งไอตอร์ปิโดเนี่ยเอาไว้จัดการเรือดำน้ำได้ดีมากครับหรือว่าเรือผิวน้ำในระยะประชิดเนี่ยก็ทำได้เช่นกัน แล้วก็ตอร์ปิโดของ Defense X เนี่ยมันแรงนะครับผมมัน 50,000 เหมือนกันนะ คือ 2 ดอก 50,000 นี่ก็แรงใช้ได้เลยถัดมานะครับผม Anti Aircraft นั่นเองครับหรือว่า Air Defense นะครับผมติดเป็นกาปุนไป 8 อันเลย กาปุนเนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องของสายสแปมอยู่แล้วครับแล้วก็สามารถยิงได้ทั้งเรือทั้ง missile ทั้งเครื่องบินเลยนั่นเองครับฉะนั้นเลยถ้าศัตรูยิงมาเนี่ยเราก็มีเครื่องป้องกันอยู่ระดับหนึ่งนั่นเองครับแล้วก็ถ้าสายประชิดตัว close combat เนี่ยกาปุนก็ทำหน้าที่ของมันได้อย่างดีเลยนั่นเองครับประกอบกับ S400 ที่มันล็อกมานะครับผมตัวนี้เนี่ยโหลดแค่ 1 วินาทีเท่านั้นเองไหน reload อยู่ตรงไหนเนี่ยครับ 0.84 ไม่ถึงวินาทีด้วยซ้ำนะครับผมตัวนี้เนี่ย damage แรงมากเอาไว้สอยเครื่องบินเนี่ยเอาเรื่องจัดๆเลยนั่นเองครับก็ถือว่าโหดเลยนะครับสำหรับอิสคอฟลำนี้เซตที่ผมติดไปก็จะเป็นประมาณนี้เลยนั่นเองครับก็เป็น missile สายสแปมแล้วก็ตอร์ปิโดสายสแปมนั่นเองครับ AA สายสแปมด้วยลืมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่า PVP ใน patch ปัจจุบันอิสคอฟยังรอดอยู่หรือเปล่า Let's go เอาละครับมาอยู่เกมแรกกันเลยนะครับผมไม่สนแพ้ชนะนะครับผมเล่นเอามันอย่างเดียวนะครับผมส่งท้ายปีก็ปล่อยสมองให้มันโล่งๆใครมีข้าวใครมีของอะไรนะครับผมก็ไปหยิบมาทานแล้วก็รับชมคลิปได้นั่นเองครับเพื่ออรรถรสในการรับชมนั่นเองนะครับผมทำไมมันโหลดนานจังวะเดี๋ยวเฮ้ย20วิแล้วนะเฮ้ยพี่น้องมาแล้วครับอยู่ใน map Lost City นั่นเองครับเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นดีกว่าผมคิดว่าตัวเราเนี่ยมันค่อนข้างถึกระดับหนึ่งครับแล้วก็เนี่ยครับ Aircraft Carrier เราต้องป้องกันให้ถึงที่สุดนั่นเองเฮ้ยอะไรเพื่อน นายว่ายังไงนะเมื่อกี้สนใจ280มิลเราหน่อยไหมหันป้อมแป๊บนี่ไงอัดเข้าไป มันต้องแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะป้องกันเรือบรรทุกเครื่องบินนั่นเองครับเราก็ต้องมาฝั่งนี้นะก็พยายามค้ำยันให้ไม่ให้เรือศัตรูเนี่ยมันเข้าใกล้มานั่นเองครับแต่ว่าเรือบรรทุกเครื่องบินทำไมเรา AFK ฮัลโหลดูประสาน AA กับเพื่อนครับบอกเลยว่าเครื่องบินของศัตรูก็ไม่หวั่นแป๊บเดียวก็หมดแล้วนั่นเองครับ ตอนนี้ เฮ้ยเพื่อนเครื่องบินนายไปอยู่ไหน <laughs> ไม่ตอบโต้อะไรสักหน่อยละมีโดรนใช่ไหมอันนี้โดรนใช่ไหมโอเค Fine I do it myself โอเคผมทำมันด้วยตัวเองก็ได้ฉะนั้นเดี๋ยวผมเลี้ยวมาฝั่งนี้ดีกว่านั่นเองครับ เพื่อนนายจะไม่เอาออกมาจริงๆหรอหรือว่านาย AFK ไปแล้ว เฮ้ยผมว่าเขา AFK ไปแล้วแน่เลยอะดูเหมือนว่าฝั่งเขาก็จะมีปัญหาเหมือนกันเรื่องการเปิด map นะเขาก็ไม่ได้เปิด map เราก็ไม่ได้เปิด map เอ้ยมีT1000 Scorpion มาด้วยครับ น่าจะเป็น T อะไรวะ T1 เอ้ยไม่ใช่ T1000 TB 001B ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วยนั่นเองครับฝั่งเขาก็ AFK เหมือนกันเหรอฝั่งเขาก็ไม่เปิด map เหมือนกันฝั่งเราก็ไม่เปิด map เหมือนกันครับมาดูประสิทธิภาพของกาปุนกันครับ แล้วก็ S 400เออ S 400ใช่แรงมากเฮ้ยเจอเปิดไปด้วย280มิลลิเมตรครับตามด้วย P 1000ล็อกมายิงเข้าไปเฮ้ยเดี๋ยว what เข้ามุมมองนี้เดี๋ยวผมไม่ได้ตั้งใจจะเข้ามุมมองนี้กลับมา280มิลลิเมตรยิงเข้าไปตามด้วยแอดมาค่าครับ P 1000ครับ RPK-1 ตามด้วยBlack Shark ยิงเข้าไปแล้วโดน ระเบิด280มิลยิงเข้าไป Let's go เรียบร้อยครับผมล็อก P 1000ลำต่อไปครับตามด้วยแอดมาค่า RPK-1 ครับ Spearfish Spear ไม่ใช่ Black Shark Spearfish <laughs> จากไหนล่ะลูกโดนฮิวหนึ่งทีผมกด flare ให้แถมด้วยเอา P 1000ไปรอบนึงแล้ว โดนเจ็บผมบอกเจ็บนี่ไงเก็บไป2ลำแล้วอิสคอปอุ้ยผ่านมา2 patch แล้วอิสคอปก็ยังเก่งอยู่ให้ตายเหรอทุกคน ผม เรียกว่าไงดีมันเป็นลำเดียวที่ผมคิดว่าซื้อมาแล้วคุ้มค่าที่สุดแล้วฮะในบรรดาเรือเติม ยิง RPK ไปครับต่อต้านเรือดำน้ำกด flare ไปหนึ่งทีครับเพราะว่าเขาเป็น096นะสกัดการไม่ได้ยากเท่าไหร่แล้วดู โดนไป160,000เดี๋ยวเอา Defense X ขึ้นมาก่อน Defense X ช่วยเราได้ครับรอบนี้ มาล็อกตอร์ปิโดครับแล้วปล่อยเข้าไป50,000ไป 50,000ไปน้องชายถอยเรือมาเลยครับแล้วก็ตามด้วย RPK ล็อกมาเร็ว RPK ล็อกและยิงเข้าไปตายแน่นอนครับไม่กด flare ไม่รอดไม่รอดเก็บไป3แล้วตอนเนี้ยเดี๋ยวผมถอยก่อนกดฮิวหนึ่งทีฮะ damage ตอนนี้ทำไปได้1,000,000แล้วฝั่งเราน่าจะ AFK ไปแล้วไอเรือบรรทุกเครื่องบินอะมาครับเปิด280มิลลิเมตรยิงเข้าไปตามด้วย P1000 ครับแอดมาคาและ RPK-1 ครับ Spear ไม่ใช่ Black Shark Black Shark จะพูดเปลี่ยนเป็น Spearfish ตลอดเลยไอเรามันใช้ Spearfish มาโดยตลอดฮัลโหลเก็บไป4ลำแล้วครับโหดมาก ขอได้ไหมเพื่อนอีกลำเดียว นะเราจะเก็บแบบ pentakill mega kill ได้ไหมขอลำที่5ได้ไหมเพื่อนแต่ว่าเราแบบเราอยู่ไกลเหลือเกินทุกคนอยู่แบบไกลไกลเลยอะเราจะตามยังไงทันวะ <laughs> ผมอยากได้ลำที่5ได้ไหมเอาเฮลิคอปเตอร์ไปก็ได้อะตอนนี้เพื่อนเราโดนเก็บไปแล้วนะครับจากฝูงบินของข้าศึกนั่นเองซึ่งนั่นแย่มากไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวเราจัดการให้เรามี Defense X ที่เลือดเหลืออยู่ประมาณไม่ถึงครึ่งหลอดไอ้ตายเฮ้ยมีอะไรอะ เฮ้ยปล่อยพี่กันไปละกัน เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์ มาวัดกันหน่อยวัดกันหน่อย วัดกันหน่อยวัดกันหน่อย ไปครับ วัดกันหน่อยวัดกันหน่อยเอ้ยผมปล่อยไอ้นี่ไปทำไมวะเนี่ยโดนไป 44,000 47,000ครับแต่ว่าใช้เวลานานพอสมควรนะกว่าจะเดินทางไปถึงเนี่ยโอ้ยมันไกลอะทุกคน คือทุกคน คือเราไม่จำเป็นต้องติด Kotel ก็ได้นะคุณดูกาปุนผมดิ ดูมันยิงดิ ดูมันยิงดิโอ้โห นี่ขนาดไอ้เครื่องบินทิ้งระเบิดนะเนี่ยที่เลือดแบบเป็นหมื่นๆนะเราแบบยังเก็บชิวเลยนะครับผมว่าลำนี้ไม่จำเป็นต้องติด Kotel ก็ได้ติดเป็นกาปุนแบบสองอันอะ8ช่องอะสบายๆครับผม มันๆไปเลยโอเคครับเดี๋ยวเราเคลื่อนเรือไปข้างหน้าถ้าไม่มีอะไรไม่มีเหตุการณ์อะไรผิดปกตินะครับก็จะตัดเลยแล้วกันครับประมาณนี้เฮ้ยเครื่องบินโอเคคงจะไม่ได้ตัดแล้วฮะเดี๋ยวโชว์การป้องกันอากาศยานดีกว่าดู อันนี้โดรนนะครับโดนไปแล้วประมาณ 20% ของเลือด HP bar ทั้งหมดนะครับ มายิงต่อไปยาวๆเพื่อน ยิงต่อไปยาวๆ flare ของ aircraft อ่ะมันมีวันหมดไว้เพื่อนยิงเข้าไป แต่กาปูนเราอ่ะมันโหลดได้เรื่อยๆไงเนี่ยดู ต่อให้เขากด flare นะครับต่อให้เขากด flare อุ้ยโหดมากเลยว่ะ AA โหดจัดอ่ะ AA โหดจัดเลยดู ยิงไปอีกชุดหนึ่งไป แล้วเจอแล้วครับเป็น Type 004ล็อก P1000 มาครับตามด้วยแอมมาค่า RPK-1 ครับแล้วก็ตามด้วย Black Shark ครับ280มิลลิเมตรยิงเข้าไปชุดแรกครับผมโดนเข้าไป 260,000โอ้โหแรงมาก แรงจัดจัด แรงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วและเก็บไปครับผม แหม่ได้มา4ลำนะแต่ว่า damage เนี่ยจัดมาก damage ได้มา 1.7 ล้านนะครับผมแล้วก็ได้เงินมา800,000เกือบล้านเลยนะเนี่ยแล้วก็ได้ทองมา15ด้วยนั่นเองครับจบไปสำหรับเกมแรกนะครับสังหารไป4ลำแล้วก็ assist 1ลำนั่นเองนะครับผม เอาละครับมาอยู่กันในเกมที่2กันเลยนะครับผมก็อยู่ในด่าน Viking Bay ซึ่งด่านนี้เนี่ยผมบอกหลายครั้งมากๆแล้วว่ามันเป็นด่านที่เล่นยากสำหรับเรือลำใหญ่มากๆครับเพราะว่า เหมือนโดนหมั่นเขี้ยวอ่ะเวลาเราเล่นแบบเรือลำใหม่ๆหรือว่าเรือแบบลำใหญ่ๆอะไรเงี้ยมักจะตกเป็นเป้าสายตาของ เรือบรรทุกเครื่องบินตลอดเลยนั่นเองครับฉะนั้นเลยเราต้องดูแลตัวเองดีๆนะคนแพ้ก็ต้องดูแลตัวเองวะอะไรแบบเนี้ยนะครับผมคนที่แพ้ใจเขาอ่ะ ใจเขาใจเราอ่ะมาครับทำการต่อสู้กับสยานครับฝั่งนู้นนะเป็นอะไรอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเครื่องบินอะไรอ๋อซู57โอเคสบายมากครับแล้วก็ฝั่งเราเนี่ยมี Legendary ด้วยโอ้โหเอาเรื่องปะ เอาเรื่องปะแต่ฝั่งนู้นเขามีราชาขนมหวานเนี่ย ราชาขนมหวานนี่จะมาสู้อะไรกับ Legendary ได้ใช่ไหมเฮ้ยตัวตึงตัวตึง มาเดี๋ยวเราเคลื่อนเรือของเราไปด้านหน้าก่อนแล้วกันครับผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณนี้นะประมาณแถวๆด้านหน้านิดนึง ประมาณนี้เอาตัวเข้าไปแทงให้เพื่อนได้อยู่ครับผมคิดว่าเรือเรามันไม่ได้บางขนาดนั้นมันเป็นเรือ Battleship ที่หนาใช้ได้นะครับผมกาปูนทำงานนะครับผมยิงเข้าไปแล้วสอยไปแล้ว2ลำครับเหลืออีกลำเดียวซู57ครับผมเครื่องบิน stealth ของรัสเซียแตกพ่ายทั้งฝูงเลยนั่นเองครับเฮ้ยเดี๋ยว ผมว่าทีมเรามีปัญหาทางด้านขวาผมไปทำการต่อสู้เรือดำน้ำก่อนแป๊บหนึ่งเรืออิซานามิครับผมอิซานามินี่ตัวสแปมน่ารำคาญมากๆถ้าปล่อยให้เพื่อนสู้แบบเพียงลำพังนี้ไม่รอดแน่ๆครับและล็อก RPK ครับขีปนาวุธนิวเคลียร์ยิงใต้น้ำครับยิงเข้าไปแล้วตามด้วยBlack Shark Black Shark เฮ้ยมีคนมาเห็นปะด้านซ้าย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 ผมหันป้อมปืน280มิลลิเมตรยิงทักทายไปก่อนครับผมได้มา 55,000 เท่านั้นครับผมกด flare ไปกด flare ทำไมวะเนี่ยทั้งนั้นที่เราก็สะกดได้เนี่ยกด flare อีกทีนึงอันนี้ flare ได้อยู่โอเคสวยครับกด heal หนึ่งทีด้วย เรียบร้อย เดี๋ยวเราหนีก่อนดีกว่าไหม หนีก่อนดีกว่าไหมกาปูนสกัดได้ไหมเรียบร้อยครับสกัดได้ทำไมจะไม่ได้ล่ะ โดนตอร์ปิโดมานิดหน่อยครับ ผมว่าเราต้องถอยว่ะ ยังไงเราก็ต้องจัดการอิซานามิให้ได้ครับไม่งั้นคือมันจะหลุดพ้นไปที่ เรือบรรทุกเครื่องบินเราและทำให้ทีมเราเล่นยากขึ้นนั่นเองครับ โอเคคือเกมเนี้ยมันสามารถแบกด้วยตัวคนเดียวได้นั่นเองครับถ้าเรามีชั้นเชิงมากพอแต่ว่า ถ้าเป็นแบบน้ำใจนักกีฬานะครับผมเราควรที่จะป้องกันบุคคลที่อ่อนแอนั่นเองครับเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับเก่งในระยะไกลก็จริงครับแต่ว่าในระยะใกล้ถ้าโดนเรือดำน้ำประชิดตัวเนี่ยถือว่าสู้ยากมากๆครับฉะนั้นเลยมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับในการจัดการเรือดำน้ำให้ศัตรูให้ทีมเราเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากครับกด flare ไปก่อนครับตามด้วย Black Shark ไป Black Shark นี่พี่แกจะสกัดยังไงฮะ ตอร์ปิโดมาครับล็อกและยิงเข้าไปครับโดนไป 50,000 แน่นอน โอเคเคลื่อนเรือมาข้างหน้าครับกด heal กด heal กด heal RPK ครับล็อกเลย flare หนึ่งที ยิงเข้าไป flare มันอุ้ยเขา flare เหมือนกันว่ะ บ้าเอ้ยโอเคครับยิงเข้าไปผมคิดว่าเราน่าจะสู้ได้อยู่มั้งนะ กด flare ไปอีกทีครับ เอ้ยเอาผมกดผิดกดผิดเลข4เลข4โอเคยิงเข้าไปฮะ อุ้ยไม่ได้ว่ะเขา flare หมดเลยฮะ flare มันน่าจะโหลดกี่วิวะประมาณ8วิไหมแต่ผมอยากจัดการเรือดำน้ำให้ได้นี่ไงนี่ไงเขาลุกมาแล้ว เฮลิคอปเตอร์ ไม่มี AA ซะด้วยเราก็จัดเลยละกันครับบูลลี่เลย ผมทำการบูลลี่1 EA มาบูลลี่บูลลี่ นี่ไงบูลลี่เลยบูลลี่เลยทำอะไรเมื่อกี้ฮะคุณทำอะไรผมได้ damage มาแค่100,000ครับแต่ว่าเน้นสะใจนะเกมนี้ <laughs> บูลลี่เรือดำน้ำเฉยให้เพื่อนเราไปจัดการฝั่งนู้นครับผมก็ชนะไปตามระเบียบนะเรียบร้อยครับผมจบไปที่เกมที่2ซึ่งเราเสียเวลาเยอะไปกับเรือดำน้ำนิดนึงนั่นเองครับแต่ว่าก็ได้ damage มาจากเรือดำน้ำประมาณ100,000อ่ะประมาณนี้รวมกับเครื่องบินอะไรทำนองนี้นะครับได้ assist มา2นะครับผมโอเคประมาณนี้ เอาละครับก็มาอยู่กันในเกมถัดไปกันเลยนะครับกับด่านอาร์กติกนั่นเองซึ่งสำหรับด่านนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นด่านอีกด่านหนึ่งแหละที่หลายๆคนน่าจะชอบนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้าง balance นะครับแต่ว่า ถึงแม้ว่าผมจะพูดแบบนั้นเนี่ยผมก็ยังจำ map นี้ไม่ได้อยู่ดีว่าผมต้องไปตรงไหนอะไรแบบเนี้ยนะครับผมก็ rebalance ใหม่เนาะ rebalance ใหม่แต่ว่ามันก็นานแล้วล่ะแต่ผมก็ยังจำไม่ได้อยู่ดีนะครับสำหรับด่านนี้เดี๋ยวผมจะไปที่เกาะข้างหน้านะครับผมแล้วก็รอดักซุ่มโจมตีเอาละกันนะด่านนี้ค่อนข้างโล่งครับถ้าโดนเรือบรรทุกเครื่องบินล็อกขึ้นมานี่จะงานเข้าเอา มีเรือบรรทุกเครื่องบินไหมอ๋อฝั่งนู้นมีครับแล้วก็ฝั่งเราก็มีเหมือนกันนะแต่ฝั่งเราเป็น bot แฮะน่าเสียดายจังเดี๋ยวเราไป cover ก่อนละกันครับเรือประจันบานเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเก่งในเรื่องของ close combat ครับผมแต่ว่าเรือลำนี้เนี่ยทำได้ทุกอย่างเลยแต่ close combat เนี่ยมันจะกากกว่าเรือชาวบ้านชาวช่องเขานิดหนึ่งครับหันมาทางซ้ายครับเจอหน้าฉางครับผมยิง 280มิลลิเมตรยิงอัดเข้าไปก่อนครับตามด้วย P1000 และตามด้วยแอดมาค่าครับ RPK 1และสุดท้ายปิดฉากไปเรียบร้อยครับผมเก็บไปได้แล้วลำแรกนั่นเองครับสำหรับศพแรกของเราแบบชิวๆคือเขาเดินมาแบบกลางแบบทงๆแบบเนี้ย มันรอดยากนะรอดยาก แสดงว่าตอนนี้เนี่ย firepower เขาลดลงแล้วครับ ฉะนั้นเลยเราจะบุกได้นะ ถ้าเราบุกแบบเนี้ยค่อยได้ขึ้นมาหน่อย ค่อยดีขึ้นมาหน่อยนั่นเองครับ แล้วเจอครับพอร์ตรอยัลเหรอ ได้ดิ หันป้อมปืนมา เร็ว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 กด flare ไปหนึ่งทีครับ 280มิลลิเมตรยิงเข้าไปตามด้วย P1000 ครับ แอดมาค่า แล้วก็ตามด้วยตอร์ปิโดครับ RPG-1 ตามด้วยเฮลิคอปเตอร์เรา เร็ว ยิงเข้าไปก่อนครับ ตามด้วย Hellfire ผมยิง Hellfire อัดเข้าไปตามด้วยตอร์ปิโดครับ แล้วก็ unguided rocket unguided rocket ต้องมาแล้ว แล้วก็ยิงเข้าไปครับโอ้ยปืนใหญ่ปืนใหญ่ปืนใหญ่ ปืนใหญ่ต้องมาแล้ว โหลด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 นี่เอาตัวเข้าไปแทงเลย <laughs> ผมเอาตัวเข้าไปแทงเลยนะกลัวมันไม่มันไงกลัวเกมมันไม่มันฮะ ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปแต่ผมใกล้ตายแล้วว่ะเอ้ยผมห้าวเกินไปปะ เอ้ยผมห้าวเกินไปปะเฮ้ยตายแล้วเนี่ย100,000เปล่าอู้ เหลือเลือด100,000เกือบตายโถ่เอ้ยห้าวเกินห้าวเกินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาออกมาว่ะ ออกมาไหมอุ้ยจมพอดี <laughs> จมพอดีครับฝั่งนู้นโอเคเหลืออีก2ลำฮะ ชิวๆฮะง่ายๆเก็บเกมนี้รออีก5วินาทีก่อนที่จะกด ฮิวครับ และกดเข้าไปยามาโตะเหรอเอ้ยมิซูนี่ว่า ทักทายเข้าไปฮะ บอทตัวน้อยๆของเรานี่ไงยิงเข้าไปที่สะพานเดินเรือ แล้วก็จบไปฮะ damage แตะล้านอยู่เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ได้เงินมา 200,000นะครับเพราะว่าไม่ใช่เล่นรอบแรกแล้วนั่นเองครับได้ทองมา6นั่นเองประมาณนี้ประมาณนี้ โอ้โห คือเรียกได้ว่ากลับมาสู่จุดเริ่มต้นที่แท้จริงไอ้บ้าเอ้ยเราเล่นด่านนี้ไปแล้วนะครับทุกคนในเกมแรกซึ่ง มันวนกลับมาให้ผมอีกรอบนึงว่ะเพราะว่าผมชอบลำนี้ แบบนี้มากๆเลยพี่อาร์สตอมเนี่ยก็เลยส่ง map นี้มาให้ผมเล่นในคลิปนี้อีกรอบนึงอย่างนั้นเหรอบ้าน่ะนี่มันบ้าเกินไปแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวมาเช็คประชากรกันหน่อยดีกว่ารู้สึกแชทจะเดือดเหลือเกินนะครับผมก็มีโอฮโอนะครับผมเป็นเรือดำน้ำนะครับผมโอไฮโอนั่นเองอิสคอฟก็คือผมเองครับลี่เหลินครับแล้วก็มายะครับแล้วก็มีกอดคอฟซึ่งกอดคอฟเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำรีวิวในลำถัดไปด้วยนั่นเองครับยังไงก็ฝากติดตามเอาไว้ด้วยนะก็ฝากศัตรูนะครับมี ชื่ออะไรวะเรือดำน้ำอะไรวะ มียามาโตะเอจิสด้วยลำหนึ่งครับซอสฟิตครับแล้วก็ DDGX นะครับผมกลาสโกนะประมาณนี้ไอเรือดำน้ำนั้นผมอ่านชื่อไม่ออกยูริเหรอยูริวยูริเหรอประมาณนี้นะครับผมก็ค่อยว่ากันละกันเรื่องชื่อนะครับเดี๋ยวเราจะไปประจันหน้าเหมือนเดิมแล้วกันครับน่าจะผ่านเกาะนี้ผมคิดว่าน่าจะไปเกาะนี้ดีกว่าดูท่าแล้วผู้คนเกมนี้น่าจะเดือดพอสมควรน่าจะได้เกมที่มันๆสักเกมหนึ่งอ่ะผมคิดว่านะอุ้ยหรือว่าไม่ต้องไปวะ เราจะไปทำไมในเมื่อเราอยู่ตรงนี้แล้วเรายิงได้ถูกต้องไหมทุกคนทำการต่อสู้กับสยานครับเป็นเฮลิคอปเตอร์ข้าศึกครับยิงเข้าไปครับกาปูนโดนเข้าไปแล้วร่วงครับผม และร่วงไงเฮ้ยมาแล้วนี่ไง Swordship ลำแรกเดี๋ยวเตรียมปืน280มิลลิเมตรเลยดี ทุกหน่วยเตรียมพร้อมและยิงอัดเข้าไปครับผมล็อก P1000 ยิงด้วยแอดมาค่าครับดูเหมือนว่าเขายังไม่รู้ตัวนะ กด flare ไหม ไม่กด flare ครับยิงเข้าไปก่อนอัดอุ้ยโอ้โหโดนสะพานโกลเด้นเกตพอดีให้ตายเหรอพี่ชาย มันทำลายความหวังแบบสุดๆแบบสุดซึ้งเลยฮะจังหวะนี้นะล็อกมาโอเคยิงไปก่อน เดี๋ยวเราเข้าไปชิดมากกว่านี้แล้วกันครับค่อยแบบว่าเดือดๆนะรอบนี้ผมจัดแนวรบก่อนจัดแนวรบก่อน เฮ้ย อะไรจะไปไหนครับพี่ชายเอากระสุนผมไปด้วยโดนไป 65,000 บอกเลยเจ็บอยู่แล้วก็โดนปืนรองไปอีก 1,000 1,000 โดนทำไมเฮ้ยผม blind shot ผม blind shot เข้าไป โดนไหมไม่โดนนะ blind shot เกินครับอันนี้ไม่น่ามีอะไรถ้าโดนอ้อมหลังมานี่ก็น่าจะพอได้อยู่เฮลิคอปเตอร์ครับขึ้นเลย เอาเฮลิคอปเตอร์ไป spot ดูหน่อยสิเรามีอะไรบ้างอ๋อเรามีอยู่ตรงนี้โอเค2ลำ เป็นเรือดำน้ำด้วยดิไม่ค่อยชอบเลย มาฮะ DDG ยิงเข้าไปโดนไป 40,000 ครับทักทายไปก่อนเดี๋ยวผมขอหลบล็อกเรือดำน้ำก่อนแล้วเขาถอยหลังมาพอดีล็อก280มิลลิเมตรยิงเข้าไปโดนไป 85,000 ครับตามด้วย P1000 ครับแอดมาค่าแล้วตามด้วย RPK 1ครับบอกเลยว่าตายแน่ไม่กด flare คือตายแน่เรียบร้อยเรียบร้อยปิดฉากปิดฉากโอเคได้ assist มานะเมื่อกี้ เฮ้ย assist ก็ไม่ได้เหมือนกันหรอ บ้าไปแล้ว มีศัตรูมาอีกลำหนึ่งครับยิงเข้าไปก่อนดักข้างหน้าเป็นยามาโตะแน่ๆลำนี้และล็อก P1000 ครับตามด้วย RPK 1ครับตามด้วยตอร์ปิโดครับแล้วหลังจากนั้นแอดมาฆ่าไปบอกเลยว่าเจ็บ โดนเข้าไป100,000ครับ120,000และเรียบร้อยโดนปืนรองผมยิงครับผมได้เป็น kill assist ได้มา2 assist แล้วตอนนี้โอเคครับเหลือแต่เรือดำน้ำตัวร้ายของเราล็อกเป็นตอร์ปิโดครับ Black Shark ทำหน้าที่ของมันเดี๋ยวนี้โอเคดูเหมือนว่าเขาจะกันได้1รอบนะครับผมกดRPK ครับ นี่ไงอุ้ย3ลำแบบนี้เขาจะสู้ยังไงเขาจะสู้ยังไงโดนเข้าไปเท่าไหร่เกือบแสนครับ 84,000 นะตอร์ปิโดโหลดเสร็จพอดีครับยิงเข้าไปเลยอัดเข้าไป RPK มาแล้ว RPK Counter Offensive Counter เรือดำน้ำโดนเข้าไปเต็มๆครับ120,000เหมือนโดนบูลลี่เลย <laughs> เรือดำน้ำบอกเหมือนโดนบูลลี่เลยได้ assist มาอีก1ลำครับและจบเข้าไปนะโอ้โหเดือดมากเกมนี้ทำ damage ได้แค่ 900,000 เท่านั้นครับแต่ว่าเรื่องเงินนะครับก็ได้มา 200,000 ครับแล้วก็ XP 28,000 นะประมาณนี้ส่วน assist ในการ kill นะครับได้มา3ครับสังหาร0นั่นเองและสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วนั่นเองครับเป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิป gameplay ของ RF Admiral Isakov นั่นเองบอกได้เลยนะครับผมว่า Isakov ลำนี้เนี่ยโหดยังไงก็โหดอย่างนั้นเหมือนเดิมเลยนะครับผมตั้งแต่ที่พี่แกเข้ามาในเกม Modern Warship แล้วนั่นเองนะครับผมและสำหรับในคลิปในวันนี้นะครับผมก็คงจะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้แล้วนั่นเองนะครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดทั้งปีเลยนั่นเองครับประมาณ 3 เดือนที่ผ่านมาใช่ไหมที่ผมเพิ่งเริ่มมาทำคลิปใหม่อีกรอบหนึ่งในช่องนี้นั่นเองครับแล้วก็มีผู้คนมากมายนะครับที่แวะเวียนมาทักทายกันแล้วก็มาติดตามกันนั่นเองยังไงขอบคุณที่ติดตามกันมากๆเลยนั่นเองครับแล้วก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะอยู่แบบนี้กันไปอีกยาวๆเลยนั่นเองครับเพราะว่าผมจะกลับมาทำช่องนี้แบบจริงจังแบบว่ายาวๆกันไปเลยนะครับผมส่วนสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมคลิปสุดท้ายของปีนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับผมใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าอยากติดตามต่ออย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในปีหน้าส่วนสำหรับคลิปในปีนี้ขอบคุณที่เข้ามาร่วมรบด้วยกันนะเหล่าผู้บัญชาการเรือรบทั้งหลายแล้วเจอกัน